ครับวันนี้ก็ จะพามาชมบรรยากาศนะครับ บรรยากาศบ่อ ของหมอดินนะครับ บ่อของหมอดิน เขาเรียกว่า โครงการ ของรัฐบาลนะครับ เขาเรียกว่า เป็น หมอดินนะครับเป็นโครงการอะไรก็ไม่รู้เลยเห็นได้เรียกกันว่าหมอดินนะครับจะขุด ขุดบ่อขนาด หนึ่งไร่นะครับใหญ่มากๆเลยนะครับนี่นะครับไม่ได้เอาดินเราออกไปขายนะครับ บรรยากาศท้องทุ่งยามเช้านะครับนี่ครับ ให้ดูนะครับนี่กระปุกปอเทืองไว้สวยๆกำลังดอกนะครับเดี๋ยวดอกใกล้จะแก่สักหน่อยนึงก็ เราก็จะ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะไถกบนะครับจะได้เป็นปุ๋ยพืชสด นี่ก็พามาดูบรรยากาศนะครับนี่ ช่วงเช้า ช่วงเช้านะครับ นี่ ใหญ่มากๆเลยนะครับนี่ โอ้โห อย่างกระบอกชุมชนเลยนะครับ มัน เนื้อที่หนึ่งไร่นะครับเขามาวัดนะครับ เฉพาะ เฉพาะตัวบ่อนี้น่าจะประมาณ ไม่แน่ใจอะครับแต่เห็นมาวัดอยู่ประมาณหนึ่งไร่ น่าจะเป็นพื้นที่โครงการทั้งหมดนะครับ บ่ออาจจะไม่ถึงหนึ่งไร่นะครับแต่ว่า เอ่อขอบบ่อเนี่ยที่เอาดินขึ้นมาด้านบนนะครับนี่ โอ้หน้ากว้าง หน้ากว้างพอสมควรนะครับ ประมาณเจ็ดเมตรนะครับเนี่ย ให้คร่าวๆดูประมาณ เจ็ดแปด เมตรนะครับ ฝั่งทางนู้นก็ เจ็ดแปด เมตรเหมือนกันนะครับขอบบ่อนะครับนี่ นี่นะครับ น่าจะพื้นที่ทั้งหมดที่ทั้งขอบบ่อทั้งสระเนี่ยรวมกันทั้งหมดหนึ่งไร่นะครับ หนึ่งไร่ โหใหญ่มากเลยนะครับ ใหญ่แบบสุดๆเลย โอ้โห นี่นะครับ ใจ อันนี้ก็ไม่ใช่สวนของผมนะครับเป็นสวนของคุณย่า นะครับ นี่ก็เป็น แต่ก่อนก็ แปลงนี้ก็ปลูกหญ้าเนเปียทั้งหมดนะครับ มันแรงมากนะครับมันไม่มี มันไม่มีน้ำ ระบบน้ำมันไม่เพียงพอนะครับ ย่าก็เลยตัดสินใจ ขุดบ่อลูกมหึมาเลยนะครับ ขุดบ่อลูกมหึมาเลยครับนี่ ฝั่งทางนี้น่าจะมี น่าจะประมาณแปดเมตร แปดเมตรได้นะครับนี่ ดินที่เอาขึ้นมาด้านบนนะครับทั้งใหญ่ทั้งลึกนะครับ อันนี้ก็สักประมาณ ขอบบ่อเล็กนี่ประมาณสามเมตรห้าสิบนะครับนี่ สามเมตรห้าสิบ ฝั่งทางนี้ก็ ขุดออกมา ขุดออกมา ประมาณ แปดเมตรเช่นเดียวกันนะครับ อู้ใจมากๆเลยนะครับ ดูนะครับ อย่างกับ ขุด บ่อของชุมชนเลยนะครับ รถแมคโคร ไซส์ขนาดใหญ่เลยนะครับใหญ่มากเลยครับไม่เคยเห็นเพิ่งเคยเห็นรถแมคโครไซส์ใหญ่ขนาดนี้นะครับ เข้ามานะครับ นี่ พามาดูบรรยากาศนะครับ ใจมากๆเลยครับดู บรรยากาศในช่วงเช้านะครับนี่ ให้ดูบรรยากาศท้องทุ่งนะครับนี่ นั่นก็เป็นต้นยูคาของคุณย่าเหมือนกันนะครับแบ่งปลูกไว้สี่ไร่ คุณย่าเอาไว้ ใช้ เอาต้นไว้ใช้นะครับไม่ได้เน้นไว้ขายนะครับไว้ใช้ทำ สวนทำอะไรต่อเติม ไปเรื่อยเปื่อยนะครับนี่ โอ้สระขนาดมหึมานะครับ ไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับนี่ก็พามาดูบรรยากาศนะครับก็เรียกว่าโครงการหมอดินนะครับได้ สิบห้าบ่อของตำบลตำบลผมได้สิบห้าบ่อนะครับนี่ก็หนึ่งในสิบห้านะครับนี่ ขอบคุณครับ